สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับมีสถานศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า สิบห้า แห่งด้วยกัน โดยมีคณะผู้บริหาร คณะคุณครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม สามร้อย กว่าคนด้วยกัน ภาคสายนะครับทุกท่านก็ได้รับฟังการปฐมนิเทศ แล้วก็แนะนำสถานที่ภาพรวมของกิจกรรม ส่วนผู้บริหารสถานศึกษาครับ แล้วก็คณาจารย์ได้รับฟังพระธรรมเทศนา แล้วก็ปฏิบัติธรรมร่วมกัน จากนั้นน้องๆเด็กดี V-Star นะครับดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ได้ร่วมกันในกิจกรรมสนุกสนานทีเดียวครับ มีการจับสลากนะครับของขวัญพิเศษ กิจกรรมสันทนาการครับ แล้วก็แบ่งกลุ่มเข้าฐานกิจกรรม V-Star Activity Learning โดยมีทั้งหมด สาม ฐานครับ ได้แก่ฐานกิจกรรมการเรียนรู้สัมมาทิฏฐิ ฐานกิจกรรมการเรียนรู้กฎแห่งกรรม และฐานกิจกรรมบทฝึกห้องเรียนต้นแบบ V-Star Moral Class นั่นเอง ภาคบ่ายครับ พระบุญเลิศ สัทธาทโนครับ นำคณะคุณครูและก็นักเรียน พร้อมใจการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนะครับ เจริญสมาธิภาวนา จากนั้นได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระอนุชาอคจิตโตครับเป็นประธานสงฆ์ โดยมีนางสาวสุมณีครับบุญเจริญผู้อำนวยการโรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยา เป็นผู้แทนฝ่ายฆราวาสนะครับ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกันนี้เด็กดี V-Star ดาวแห่งความดีนะครับได้พร้อมใจกันกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ กล่าวคำปฏิญาณตนเด็กดี V-Star ครับ จากนั้นก็มีการมอบของรางวัลนะครับ มอบเกียรติบัตรให้แก่ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกประจำปีนี้ ทั้งมีการมอบทุนการศึกษานะครับ ช่วงท้ายน้องๆทุกคนก็ได้มีโอกาสรับฟังโอวาทจากท่านประธานสงฆ์นะครับ ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน จากนั้นก็มีการร่วมลุ้นรางวัลจับสลากของรางวัลจากผู้ใหญ่ใจดี บรรยากาศภายในงานนะครับก็เป็นไปด้วยความเบิกบานครับ เรียนรู้ศีลธรรมอันงดงาม แล้วก็ในโครงการนี้ได้ส่งเสริมปลูกฝังให้นักเรียนได้สร้างนิสัยที่ดีครับ เพื่อให้เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์อย่างยั่งยืน โดยสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการนะครับได้ดำเนินการจัดกิจกรรมด้านศีลธรรมร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์สากลตลอดทั้งปีการศึกษา แล้วก็ได้นำนักเรียนฝึกฝนอบรมตนเองผ่านกิจวัตรนะครับ สิบ ประการ แล้วก็บทฝึกห้องเรียนแห่งความดี ซึ่งเป็นความตั้งใจจริงที่จะฟื้นฟูศีลธรรมให้สังคมแล้วก็ประเทศชาติสืบต่อไปครับ กราบขอบพระคุณนะครับทุกการติดตามรับชมข่าวบุญ News ครับ ถ้าชอบคลิปข่าวนี้สามารถกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ติดตามและรับชมข่าวสารงานบุญของทางบุญ News อัปเดตสถานการณ์นะครับทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ครับ